บาทได้เลยนะคะ ยี่สิบบาทหมดแล้วหมดเลยนะคะในรอบนี้นะคะคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถหยิบแบงค์ยี่สิบได้เลยค่ะนี่ตอนนี้นะคะทำเมนูได้หลากหลาย นะคะบ้านไหนกินผักไม่เก่ง รับรองเลยค่ะ ส่วนนะคะลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะคะบอกว่าโอ้แล้วมันไม่กินยังไงนี่เลย นะคะมีสลัดตัวตัวครีมสลัดนะคะอยู่ด้านในนะก็มีรสชาตินะคะที่แตกต่างกันนะคะสลัดน้ำยำก็มีสลัด มะเขือเทศ เงอี งาดำนะคะ
สวัสดีสวัสดีครับผมตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะครับก็ เปิดไฟแล้วนะครับผม นะซึ่งคลิป คลิปก่อนนะจะพาทุกคนมาชมตอน กลางวันนะครับผมนี่คือเวลาหกโมงนะก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่มืดหรอกครับผมแต่ว่า ก็เปิดไฟแล้วนะครับผมแล้วก็จะเห็นแสงไฟที่สวยงามครับ นี่ครับ ยังสวยเลยครับดูครับ นะตามที่ศูนย์ได้ไปดูข้อมูลมานะครับผมก็จะเป็น ปีงูเด็กนะครับผมสำหรับปีนี้นะครับ นะครับ หัวงูก็จะเป็นแบบอวกาศอวกาศหน่อยนะครับผม ดูเหมือน ยานอวกาศ <laughs> ใช่ไหมทุกคน นี่ครับ ดูหัวงูครับผมเดี๋ยวซูมให้นิดนึงครับนี่ครับ ก็แบบ อวกาศนิดนึงนะครับผมเหมือนเหมือนยาน เหมือนยานอวกาศนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีการปรับไฟนะครับผมอย่างสวยงามนะครับ นะครับผม นี่ครับเป็นโคมไฟครับผม สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย เป็นป้องๆเลยทุกคนนะครับผม อย่างสวยเลยครับ นี่ครับ สยามพารากอนนะครับผม เปิดไฟแล้วก็ยิ่งสวยกว่าเดิมนะครับผม มาเรามาดูโคมไฟกันแบบ ใกล้ๆครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นผ้าครับผมเป็นผ้า ทำมาจากผ้านะครับผม แล้วก็ติดตั้งหลอดไฟ ไว้ข้างในนะครับ สวยจริงๆครับ ว้าวรถไฟฟ้า ช่วงเวลาตอนสี่ห้าโมงรถไฟฟ้าเนี่ยวิ่งแบบถี่มากครับผมเพราะว่าเป็นช่วงเลิกงานเนาะเขาก็วิ่งถี่ประมาณ บางทีก็นาทีหนึ่งก็มาแล้วนะครับผมนะแล้วแต่ว่าช่วงนั้นคนเยอะไหมนะครับ แต่ปกติแล้วประมาณเจ็ดนาทีนะครับผมนะถ้าแบบ เวลาไม่แบบ ไม่ใช่เวลาเร่งรีบนะทุกคน โอ้มุมนี้สวยป่ะทุกคนดู มุมนี้สวยมากครับสีเหลืองอร่ามเลย เดี๋ยวส่วนก็จะเดินขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อจะไม่ได้ให้แบบคลิปมันสั้นเกินไปนะครับ อยากให้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับผม อยากจะให้เห็นสองมุมนะครับผม ตอนเวลาเขาเปิดไฟว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอ้โหมุมนี้ยังสวยเลยครับผม มุมที่มีโคมไฟเนี่ยยังสวยเลยครับ ก็สวยไปอีกแบบครับผม สวยไปอีกแบบครับ ครับ นะครับผมก็จะสวยงามมากๆเลยครับ โอเคครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้สุนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ